สวัสดีครับ มาอยู่กันต่อกับไฮบริดหม้อแปลงตัวนี้นะครับ ก็เล่นเอาเหงื่อตกเหงื่อไหลไคลย้อยกันเลยทีเดียวนะ ก็ยกลงแล้วก็เอางานอื่นขึ้นก่อน แล้วก็เอาขึ้นมาต่อก๊อก2นะ ตอนนี้ก็แก้เสร็จแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้ดู EP แรกนะครับ ย้อนไปดูก่อนก็ได้ ก่อนหน้านี้หม้อแปลงมันมีเสียงนะครับ เวลาเสียบโหลดเข้าหม้อแปลงจะมีอาการดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ใครจินตนาการไม่ออกให้นึกถึงตอนทำป๊อปคอร์นนะครับ เสียงแบบนั้นเลยนะ แก้กันอยู่ยกใหญ่ สรุปก็คือเป็นที่บอร์ดไดร์นะครับ เนี่ยบอร์ดไดร์มีปัญหานะครับไล่เปลี่ยน capa ทุกตัวเลยนะครับ ทั้งหมดมีกี่ตัวเปลี่ยนทั้งหมด สรุปตอนนี้ก็เสียบหลอดนะครับ ใช้งานได้ปกติไม่มีเสียงก๊อกแก๊กแล้วนะคลื่น AC output นะครับ ก็สวยงาม 50 เฮิรตซ์ความถี่นะครับ Duty Cycle อยู่ที่เกือบ 50% แรงดัน 218 ก็ปกตินะครับ นี่นะ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นึกว่าจะเอาไม่ลงซะแล้วสำหรับเคสนี้นะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอเค สนใจติดต่องานซ่อม 092 471 2943 นะครับ